เป็นเรื่องซะแล้วค่ะเมื่อมายด์ ณภศศิใส่ชุดเหมือนแม่แอฟ ทักษอรค่ะงานนี้เล่นเอาชาวเน็ตซัดกันนัวๆเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องดราม่าให้ว้าวุ่นใจอีกแล้วล่ะค่ะหลังจากสาวมายด์ ณภศศิ สุรวรรณหรือมายด์ อุทัยทิพย์ซึ่งก็เป็นอดีตเน็ตไอดอลชื่อดังค่ะเพราะตั้งแต่ตกเป็นข่าวว่าเป็นสาวคนใหม่ของพ่อหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์จะขยับตัวทำอะไรแล้วแล้วก็โดนจับตามองตลอดค่ะ และอย่างล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพลงใน ไอ จี หลังไปชมคอนเสิร์ตมาเมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็บังเอิญใส่ชุดเหมือนกับแม่แอฟ ทักษอรที่ใส่ออกงานอีเวนต์ในวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็ทำให้มีดราม่าปะทุตามมาทันทีโดยงานนี้ค่ะชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ซัดกันนัวใต้คอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งบอกว่าสวยค่ะแต่ชุดแอบเหมือนแม่แอฟเลยค่ะซึ่งก็ได้มีคนเข้ามาถามว่าทำไมต้องแขวะทำให้มายเสียความรู้สึกไปได้งานนี้ค่ะอีกฝ่ายก็เลยเข้ามาชี้แจงว่าไม่ได้แขวะแค่บอกว่าชุดเหมือนกันเหมือนกับแม่แอฟจะดิ้นทำไมงานนี้ค่ะจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เปิดฉากยับรัวๆกลายเป็นดราม่ากลาง ไอ จี เลยทีเดียวค่ะ